เฉินเดเรียมมิวสิกโดยหนึ่งนรงวิทย์คัดสรรน,นักร้องคุณภาพร่วมถ่ายทอดเพลงประกอบละครช่อง3ได้รับความนิยมติดอันดับเพลงฮิตทางคลื่นวิทยุ ำทีมโดยพี่1นึรงวิทย์นะคะเรียกว่าเป็นแม่ทัพของเชเดรีย m มิวสินะคะอยู่กับช่อง3ามมาครบหปีพอดีวนี้ก็เลยขนเรียกว่าทีมศิลปินที่มีผลงานเพลงประกอบละครทางช่องสามมาร่วมสวัสดีปีใหม่กับคุณผู้ชมด้วยนะคะและวเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะน้องนนเพราะมากเลยทีเดียวนะคะกับเพลงประกอบละครรักต้องอุ้มนะคะโเป็นหนุ่มแล้วอ่ะพี่นน มีหน้ามีหน้าเป็นสาแวแล้วแล้วพี่กร้อะพี่กระคะเป็นหนุ่ม <c oughs> เป็นหน <c oughs> <c oughs> ุมีมุกนะมีมุกนะเอ้ค่ะอ่ะอ่า ปีนี้พูดถึงปีนี้ก่อนนะฮะว่าปีนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างสําหรับะละครประกอบละครทางช่อง3ก็ถือว่าเกินคาดนะครับฟีดแบกจากทางคนดูคนฟังนะครับก็ถือว่าหนึ่งปีเต็มที่ผ่านมานะครับก็ก็ได้น้องๆนี่แหละมาช่วยร้องเพลงละครให้ผมแล้วก็มีหลายเรื<ม>่องเลยที่แบบฟีดแบ็ดีมากๆสายสีเพลงิงเพลงยื้อของเบนชลาทีแล้วก็เพลงแล้วเราจะได้รักกันใหม่ของเดชยาา เะ็นแบบฟีดแบ็ดีมากๆอืมค่ะแล้วก็สําหรับในการเอ่อเลือกศิลปินที่จะมาร่วมงานกับพี่หนึ่งนะคะพี่หนึ่งมีโจทย์ยังไงเพราะพี่ปูอ่ะพี่ปูผมมีลูกแก้วอยู่อันนึ่งรอคอยถามลูกแก้วอะนนึ้ลรอเล่นนะครู้ถึงพี่ปูแล้วไหมถ้าพี่ปูแบบว่าบาปเขาเคยประกอบละครได้ไม่ค่อยออกซึังเท่าไหร่นะว่าพี่ปูเป็นเเปป็็นนรอหนุ่มร็อกอ่ะพี่ปูเคยร้องไหมครับ ไม่เคยเลยคะครับก็คือตอนพี่ปูมาร้องไฟในวายุเนี่ยผมก็นึกถึงว่าเออเราอยากได้ล็อกที่แบบว่าเป็นนุ่มเขาไม่ใช่เด็กเด็กอะในเรื่องสาวปีหน้าปีหน้าอะไรเนี้ยครับก็เลยก็เลยนึกถึงพี่ปูเพราะสุดว่าโดยส่วนตัวก็รู้จักกันสว่าพี่เขาก็ น่ารักเราเราควรจะร่วมงานกันสักหน่อยอะไรเออแล้วพี่ปูนึกไหมครับแหมเพลงละครมันเหมาะกับร็อกอะไรยังไงแล้วเราจะแบบร็อกได้ไหมยังไงนิหนึ่งเขาพงเห็นอีกภาพลักษณ์ของผมนะฮะเป็นภาพลักษณ์ที่คุ้นเคยกันข้างนอกนะฮะซึ่งจริงๆ้าเป็นกับกับเพลงแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ว่าบุคลิกผมจริงข้างนอกอ่ะอาจจะใช่ใช่กับละครเลยแต่บนเวทีนี่อาจจะเป็นเร่องเล่านิดนึงจริงพี่ปูเขาเป็นคนแบบเป็นล็อกปิดล็ นเพราะผมสังเกตตามแบบเฟซบุ๊กเขาอะนะฮะก็ดูอยู่ทุกเรื่องนะครับของช่องสามดูไปชื่อเลยนะดูไปซับตาไปอะไรเงี้ยนะมีได้หรือไม่มีได้หรือไม่บางตัวมีมคะมีหน้ามีอไม่บางตัวอย่างบางตัวอย่างมีครับมีคุยกันแล้วครับพี่ปูเล่นด้วยใช่ครับก็เล่นลูกชายเลือดเดือดปะเพียรนะลูกชายเลือดเดือดโอ้ยเลือดเดือดถอดเสื้อผ้ากันทั้งเรื่องเลยนะผมไม่ถอดอยู่คนเดียวครับ กันเราคนในตัวโอ้โหใหญ่ๆยังไงเนี่ยาก็มีซิกแพ็กกันทุกคนนะคะเรื่องนี้วันแพ็กนะโอ๋อลองด้วยเล่นด้วยครับอ๋อก็ติดตามกันอ่ะมาถึงน้องระชานะคะที่หนึ่งค่ะน้องระชาเคยร่วมงานกันเนาะอยู่ว่ารุ่มแรกเลยค่ะยิงไกลยิ่งใช่ค่ะรุ่นเปิดค่ายเะมาพร้อมๆกันมาพร้อมๆกันก่อนคุณผู้ชมรุ่นก่อนครับระชาในรุ่นเปิดสวัสดีค่ะสวัสดีครับตอนนั้นยังอะไรยังไม่ค่อยพร้อมกันเลยนะใช่ะถือว่าแบบว่าออกมาเป็นอัลบั้มแรก ได้เลยด้วยเบียงรอยดาวเรียงร้อยดาวนะคะปีหน้ามีอะไรปีหน้าก็ยังมีอีกค่ะประกอบละครเรื่องใหม่แล้วค่ะก็ข้ออัดใช่ข้ออัดแล้วเรียบร้อยค่ะอยากให้คนนั้นมีจริงอลองให้เราแบบร้องเราฟังทุกท่านได้หม่ได้ค่ะ อยากให้คนคนนั้นมีจริงอยากมีใครอยู่ใกล้ๆก,กันแค่เพียงเท่านั้นแค่หนึ่งคนที่รักฉันจริงจากใจอยากให้คนคนนั้นเป็นเธอไม่อยากเธอใจไปอย่างเล่นลอยก็ดจแต่คอยให้ได้เจอ ที่รอคอยมันแสนนานโอ้โหมันต้องขนแม่มากแม่ที่เพลงนี้ใช่ค่ะออนแอร์ออนแอร์อนแอที่ได้ยินนะผสมแบกรายการเราเลยนะเพราะเพิ่งอัดเสียงกันไปไม่กี่วันนี้ใช่ค่ะมาหัวใจปัตตพีนะคะเพ่จะแทนตัวแทนความรู้สึกของน้องแยงมัทิลาใช่ไหมแค่ได้อีกแล้วนิด่ตอนนี้เองเขาที่แล้วเต้านานอะเมื่อกี้แล้วพี่กอรุ่นรุ่นเปิดค่ายอีกสักคนหนึ่งเปิดคไถ่ ค่ะก็ตอนนี้มีพี่หน้านะคะมีเรื่องบุษบาหน้าตลาดค่ะเป็นบุษบาไม่ต้องเบุษบาค่ะโอ๊ยแต่เขาเป็นเจ้าแม่เพลงประกอบละครขอินเดียนะกี่เพลงนะคะกรมค่ะเพลงบุษบานี่เพลงที่ห้าเพลงที่ห้าเห็นแม่บอกเลยว่าเป็นเจ้าแม่เพลงละครเป็นลูกรักนะคะลูกรักนเลยจริงๆริงในกมเนี่ยเขาเกิดมาจากสายรองไกด์นะครับแล้วก็ก็เอาไปกิน ไปเป็นยังไงเลยค่ะเองร้องคอพูดจากฟังแล้วแบบอันนี่ยใช่ใช่เพราะว่าเมื่อี้เขาร้องไกลแล้วคือเราได้ยินสิ่งที่มันเพราะที่สุดแล้วถ้าอย่างนั้นขอเตือนเลยนะคะว่าไม่ให้กลมไก่เดี๋ยวขอไกลเองข้างหลังกลมกลม่ค่อยได้ไกลเพราะว่าเพราะว่าตอนหลังที่ไม่เรียกกลมมาไกลเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ได้อีกแล้วต้องต้องสลับกันบ้างเลยกินแล้วยังไม่ได้อนะะ่พี่โนนพี่โนนพี่โนนปีหน้า เป็นสาวครับเปีหน้าก็จะมีเอ่อเพลงครับของพ่อโคหัวป่าครับพ่อโคหัวป่าใช่ชื่อเพลงให้รักกองก๋อมครับอาจารย์ยังไงแทนตัวใครอ๋อแทนเป็นใครแทนตัว แทนตัวเป็นพี่หลุยครับพี่หลุยโอ้เป็นคู่หนุ่ยพี่หลุยเลยก็เป็นสาวไม่ได้แล้วสิไม่เปนห่พูดไม่ค่ยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวเราให้ร้องนะร้องได้ใช่ไหมคะเดี๋ยวไปร้องเดี๋ยวถามมาทางมิสเตอร์ทีบ้างพี่ติ๊กี่ต้าพี่ตนะคะที่เราได้ได้ยินกันอยู่เลยนะตอนนี้ทางเดินแห่งรักทางเดินรักเราเห็นคู่นี้ยังไงคะก็จริงๆผมก็ เห็นคู่นี้เห็นพี่พี่คู่นี้ตั้งแต่ที่ที่ที่จีมเอ็มแล้วนะคะก็ไม่เคยได้ร่วมงานกันแต่เราก็เป็นแฟนเพลงตั้งแต่แบบชอบมาลีแล้วรู้สึกว่าวิถีรุ่นแต่งในชอบมาลีไม่กี่ปีนี่เมงการู้สึกว่าเออแบบเราเราคิดว่าแฟนเพลงคงจะคิดถึงเมสเทีมเพราะว่าเมสเทีมก็ไม่มีเพลงใหม่ออกมาตั้งสักพักแล้วครับก็เลยเป็นโอกาสอันดีได้แบบ ชวนมาร้องเพลงละครเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับพี่หนึ่งด้วยค่ะ,ะและติเกตา้าก็ไม่ได้ร่วมงานกันเป็น10ปีแล้วเป็นโอกาสพิเศษ ไม่ได้ร้องเพลงเดียวแต่นใ่ใช่ไหมคะที่เป็นเพลงใหม่เนาะก็ถ้าเกิดมีมาหลังๆก็ส่วนใหญ่อย่างถ้าร้องเพลงละครช่องสามก็จะร้องคนเดียวสช่ไหมแต่ไม่เคยร้องคู่กับติ๊กเลยนี่เป็นครั้งแรกแล้วรวมงานกัเป็นหนึ่งครั้งแรกด้วยเป็นเพลงประกอบละครเพลงคู่ครับรู้สึกไงบ้างคะร้องเพลงประกอบละครแบบว่าฟิลเป็นคงจะแตกต่างนอกจากตอนที่เราทํางานเพลงก็คือติดละครอยู่แล้วค่ะก็เลยโอเคโอเคค่ะต้องคิดถึงอะไรยังไงบ้างอพราะบางคนบอกว่าแบบพยายามจะสวมวิญญาณอย่างประชาก็บอกตัวนั้นหนูเป็นแต้วค่ะ แม่แต่แต่แต่ในไอทางเดินแห่งรักเนี่ยมันมีหลายคู่นะแล้วเราก็มองไปเรามองที่สังคมมองไปที่ปัญหาที่คู่รักต่างๆมีขอเป็นสีลิต้าไม่ได้เลยก็ก็ล้วก็ตีความเอาแล้วก็แล้วก็มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ อยู่ในวัยคนที่เข้าใจความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ่ายทอดออกมาต่างคนรักแบบคนที่โตแล้วเนาะแะ้วจะเป็นพี่อู๋นะได้เขาได้หน้าจนะโจดูเหมือนกันดูเหมือนกันนะแล้วปีหน้าล่ะคะมีพี่หนึ่งวางก็แล้วแต่พี่หนึ่งจะพี่จางค่ะสัญญาหน้าจอกันได้นะคะ ค่ะไลน์ในขั้นล่างนะครับค่ะพูดถึงเมิจฉาทีมครับแล้วบอกว่าโอเคได้เลยโอเคได้เลยขอบคุณพี่น่าสงสัยการพออยู่แล้วแต่ที่สำคัญคือสัญญาหน้าจอนะคะใช่เป็นพยานนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วนะพี่หนึ่งคะคือการทํางานละครนี่เป็นยังไงบ้างสําหรับเราเองเนี่ยมันหนักนะมันมีปัญหาหรือว่ามันเป็นยังไงมันยากครับมันยากไม่มีอะไรที่ง่ายเลยครับก็ถึงจะแต่งมาแบบ จอมาหลายเรื่องหลายซีรีส์แล้วก็พอพอมาเจอเรื่องใหม่ๆปุ๊บก็เป็นโจทย์ที่ยากตลอดครับปีหน้าสุดๆเลยยากมากๆตอนนี้ทำไปได้สักกี่เรื่องแล้วคะก็ตอนนี้ก็มีเรื่องมังกรนะครับที่แบบว่าเล่นเอาผมงอกนี่ไม่ยอมมาแล้วตอนนีคือปีห้าปีห้าเรื่องครับแล้วเป็นจีนด้วยครับแล้วเ็นคาเป็นจีนแล้วก็ต้องเป็นมีความเป็นแบบ เออแบบจีนย้อนยุคด้วยมีมีความมีเคาลเจอร์อยู่ในนั้นอะไรอยักมากมากต้องทำห้าเพลงเลยไหมคะหรือว่ามีเพลงธีมเพลงเกินเกินเกินห้าครับตอนนี้เท่าที่ทำไปเนี่ยก็เกือบเกือบสิบแล้วครับเดี๋ยวที่แน่ๆที่เราจะได้ฟังก่อนเลยก็คือแอบรัดออนไลน์ออนไลน์ครับนะคะเพิ่งเห็นบอกว่าเพิ่งเสร็จเพิ่งเสร็จไปเพิ่งถ่ายเอ็มวีนี่ไงนี่ไงเขาผสม พี่และคุณตู่คุณพ ah ok ่อด้ร้องใช่ไหมคะค่ะเห็นเห็นน้องทีมงานน้องตุ๊กตาบอกว่าก็เพิ่อเสริมสมบัติบอกงั้นพี่ขอมาให้รายการโตู้ข่าวแฟนๆได้ดูก่อนไหมเพราะเดี๋ยวเราก็จะได้ชมในช่วงปีหน้าเหมือนกันแอบรักออนไลน์นะคะนี่เอาอากาศให้ได้ดูเป็นครั้งแรกเลยนะคะอ๋อพี่ตู่เป็นคนร้องใช่ครับนะคะนี่ก็เป็นทีเซอร์สั้นๆเพลงนี้น่าจะได้ฟังเยอะในละครนะครับเพราะว่ามันเป็นฟิลนี้กันทั้งเรื่องฟิลแอบ ใช่นะมโนกันไปอันนี้เราสามารถจะฟังเข้าไปในก็ที่ Youtube ได้ที่ Youtube ได้แล้วตอนนีแแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อัพนะครับเพราะปกติพี่พี่หนึ่งจะมีแบบเลิกกดปุ่มปล่อย Youtube อ๋อนี่เลิกกันไหนคะก็คิดว่าก่อนปีใหม่นี่ครับคิดว่าก็ เอาเพลงนี้ให้ให้แฟนเพลงได้ฟังในช่วงปีใหม่เป็นของฝ่ายปีใหม่จากเชนเดลิมิวสิกครับอ๋อแต่เมื่อกี้ได้ดูตัวอย่างไปเล็กไปน้อยเมื่อกี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันครั้งแรกเหมือนกันโอ้โหนี่ครั้งแรกหมดเลยนะคะอ่ะเวลาสั้นๆเมื่อกี้เราติดค้างเพลงสำหรับเออน้องนนอยู่นะคะน้องนนท์ุ่นนุ่ใหม่นนุ่นนุ่นองเล่นนุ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 ่นเุ่นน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 ุ่นแต่งตัวนะไม่ในุ่ เออผิดถูกอย่าว่ากันนะครับนี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันใช่ครั้งแรกแรแรยเยอะอะค่ะอยากอยากให้รักกลงกลมเจอกับฉันต้องชิมสักไหนเอ,อิ่มรสชาติบางเล่นไหนเคยให้ภามความรู้สึก ว้าวนะคะอ่ะตวละครก็ติดตามได้ในช่วงของปีหน้ากันะนะคะ<พ>อ่ะอยาให้พี่ปูแบ็กเฮดค่ะเป็นตัวแทนของทุกท่านเลยนะคะ <c oughs> อ่วยพรปีใหม่ให้แกเป็นแฟนละครทางช่องสามกันนะคะก็ดูละครและย้อนดูตัวนะครับทุกคน <c oughs> แต่อีกอย่างนึงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับสำหรับปี ที่เราจะเข kind of mm ้ามานะครับแล้วก็ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บและอุบัติภัยทั้งปวงนะครับครับผมค่ะขอบคุณมากเลยนะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราพงละครเท่าก็คงจะได้เชิญกันมาร้องเพลงกันอีกมาพูดคุยกันอีกนะคะค่ะขอบคุณมากนะคะช่วงนี้เราพักกันก่อนค่ะช่วงหน้าตะลุยกองถ่ายแล้วก็เก็บตกค่ะที่เรามาเจอกันทุกวันมันเป็นความบังเอิญใช่ไหม หรือฟ้าจงใจให้ผูกพันให้เรานั้นมีกันตลอดไปเหตุผลคืออะไรมันคงไม่สำคัญเท่าฉันรู้สึกดีเวลาอยู่กับเธอแค่เธอเท่านั้นที่ทำให้เป็นแบบนี้อาจเป็นเพราะพรมเล็เข็ด ออเปิดท้ายในใจเราทุกวันฉันไม่เคยพบ